ละไปแล้ว มันขี่ไม่เร็วนะ มันเริ่ม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกแปดเก้าใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งหกแปดเก้าเอาไหมพี่
รถคันนี้อยู่ไหม
เออมัน
ไปสตึกไปทำอะไรครับ ไปสตึกไปทำอะไรครับนี่อยู่ใต้เบาะรถจำนวนเท่าไหร่ หน้าเรา อ่านี่นะครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเบื้องต้นนะครับนี่ อันนี้สองอันนี้สองสองลูก อันนี้ดูแล้วนี่เป็นยาบ้าจริงนะครับนี่แล้วตรวจสอบจากข้างหน้านะครับจะขยับมานิดหนึ่งใกล้ๆกันนิดหนึ่ง
เอาชี้ลูกชี้ เอาชี้ลูก เอาชี้ยาบ้าเอาจะบ้าจริงไหม
อันนี้นะครับนี่เป็นยาบ้านะครับปรากฏว่าเป็นยาบ้านะ
เอาชี้ชี้ชี้เอาชี้ชี้เงยหน้าขึ้นบาสเงยหน้าขึ้น
นี่นะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับแล้วผมจะขอยกเว้นไว้ที่หนึ่งได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับไม่ต้องเป็นห่วงครับผม โอเค